ជីដែលខ្ញុំធ្វើសរីរាង្គហ្នឹង
จ้า
មានកាបមានអាចមន់មានអាចគោមានកន្ទក់ហើយនឹងមេជី XM
จ้า
យកមក លាយ
มีขี้ไก่มีลำ
ใช้ EM
ហើយ
มี
ទៅខ្ញុំបាន កប់ហើយរួច
ลำมีแกลบนะที่แกรองพื้นนี่
ที่แกทำ จ้า
ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
นี่แกใส่หมดแล้วนี่
អាហ្នឹងខ្ញុំ ប្រើផលិតផល
นี่
GEXM
ใช่
จ้า
អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវការកប់មុន3សប្តាហ៍
จ้า
មុននឹងដាំហើយមាន
อ๋อเตรียมดินจ้าจ้า
ថ្នាំ បាទ ហើយមាន ជីថ្នាំ សម្រាប់ដី
3 อาทิตย์
มี
សម្រាប់ មេរោគ
ฆ่าเชื้อราในดินนี่
จ้า
ព្រោះយើងជិតដល់ថ្ងៃដាំហើយឲ្យចេះប្រាប់វាចេះមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃថ្ងៃថ្ងៃនេះ វាកើតទេព្រោះអាខាងនេះនៅអាខាងនេះខ្ញុំទិញជាលងបានឥឡូវយើងប្រើនេះឥឡូវទុកតែជីនឹងឲ្យខ្ញុំមកខ្ញុំ
จ้า
បាទ
ត្រូវណែនាំខ្ញុំមកខ្ញុំត្រូវធ្វើម៉េច
បាទបាទ
ខ្ញុំធ្វើរួចទៅ
แล้วThe Best Nano เราจะแนะนำแกจะแก้ปัญหาเชื้อราในดินอย่างไรก็แนะนำเดี๋ยวแกจัดการทดลอง ใช้ของเรา นะครับ เพราะไอ้ส่วนตรงนี้เขาก็ได้ใช้ของคนอื่นแต่ก็จะ
ហើយ
3 วัน
បន្ទាប់ ពីនឹងទៅក្រោយពីខ្ញុំដាំគឺខ្ញុំឈប់ប្រើផលិតផលខាងនេះគឺខ្ញុំប្រើផលិតផលខាងនឹងទាំងអស់
ถ้าหลังจากปลูกแล้วก็จะใช้ The Best Nano ไปตลอดจนได้
ហើយខ្ញុំ ប្រៀបធៀប មើលថា នេះវាឡើង ប៉ុណ្ណា
จ้า
ผลผลิตนะฮะ คือเนี่ย200 300กว่าต้นนี้นะฮะ ไอ้ฝั่งตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูอีกอันนั้นก็ใช้รวมกันแต่นี่ก็อยากรู้ว่าของThe Best Nano ได้ผลผลิตอย่างไรก็จะใช้ตั้งแต่วันปลูกจนถึงวันเก็บเกี่ยวนะครับ
ហើយបើសិននៅក្រុមហ៊ុនហ្នឹងមានសិក្ខាសាលាខ្ញុំបញ្ជូនកូនចៅខ្ញុំឲ្យទៅរៀន
ถ้าเรามีการอบรมอะไรๆก็จะส่งลูกน้องให้ไปเรียนไปฝึก
ឲ្យទៅ ចេះសម្រាប់មក ផ្សព្វផ្សាយ
นะ
จ้า
การวิธีการใช้ยังไงให้ได้ผลผลิตนะครับ
ហើយច្បាស់សិនពេលអាចអាចចុះអាចហើយ
ขอใส่เสื้อก่อน
លឿនទៅយើងចង់ប្រៀបធៀបផលិតផលទាំងពីរហ្នឹងអាខាងនោះខ្ញុំប្រើសុទ្ធ
จ้า
ทางโน้นเขาใส่XM
EXM
ทั้งหมดแต่ทางนี้ของเราแต่ทางนี้จะใช้ของเราทั้งหมด เหมือนกัน เราจะวัดผลกันว่าผลผลิตเป็นอย่างไร
ខ្ញុំបើសិនជាថាផលិតផលនឹងដើរគឺខ្ញុំលឿនណាស់បានថាក៏ខ្ញុំលឿនពីព្រោះរាល់ថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំម៉ៅដាំម្រេចឲ្យគេ
โอ้
បាទ
ถ้าพอใช้แล้วได้ผลผลิตดีเพราะแกเป็นคนรับจ้างปลูก เหมาปลูกพริกไทยให้เขาทั่วไป
រាល់ថ្ងៃហ្នឹងនៅម៉ៅគេ5ហិកតាដាំតងា មករស់ធ្វើអញ្ចឹង អីទាំងអស់
เดี๋ยว แล้วก็ตอนนี้ไปเหมาเขาอีก5 เฮกตาร์รับรองเขาให้ได้ผลผลิตดี ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วดี ได้คุณภาพจริงๆแกก็จะไปใช้กับ5 เฮกตาร์อีกแล้วก็มีคนติดต่อคือแกมีความชำนาญเกี่ยวกับการดูแลรักษา
ក្រោយពីយើងប្រៀបធៀបហើយប្រហែលជាបើខ្ញុំដាំក្រោយពីខ្ញុំដាំហើយខ្ញុំប្រៀបធៀបថាបើសិនជាម្រេចនឹងវាមានគុណភាពថាអាខាងនេះវាឡើងលឿនជាងខាងនោះខ្ញុំនឹងធ្វើរោងមួយពីព្រោះខ្ញុំមកទិញដីគេរួចអស់ហើយខ្ញុំធ្វើដំបូលឲ្យធំខ្ញុំហៅប្រជា
รอด
កសិករដែលគេមានចំណាប់អារម្មណ៍ដែលគេប្រើផលិតផលរបស់យើងហ្នឹងហៅមកចូលមករួចទៅ
ก็นี่คือแปลงตัวอย่าง
ឲ្យខាង ក្រុមហ៊ុននឹងមក ផ្សព្វផ្សាយ
และให้บริษัทมาคือแกอยากวัดดูว่าหลังจากปลูกแล้วกี่อาทิตย์การเปลี่ยนแปลง ประมาณกี่เดือนเปลี่ยนแปลงแล้วดูแปลงตรงโน้นท่านี้เจริญเติบโตไวกว่าแกก็จะเปิดที่ประชุมตรงโน้นแล้วก็เรียกเกษตรกรมาเป็นแปลงตัวอย่างให้ดูแล้วก็เชิญบริษัท The Best Nano ให้มา บรรยาย นะครับ
នឹងយើងជំហានដំបូងគឺយើងត្រូវតែធ្វើម៉េចឲ្យគេទទួលស្គាល់ថាណែផលិតផលហ្នឹងវាឡើងប៉ុណ្ណេះ
อย่างไรก็แล้วแต่เบื้องต้นเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าเนี่ย ผลิตภัณฑ์เนี่ยใช้ได้ผลขนาดนี้คุณภาพดีจริง
វាអាហ្នឹងយើងហើយកស៊ូតិចទៀតខ្ញុំនាំទៅមើលអាកស៊ូដែលយើងលាបថ្នាំនោះប៉ុន្តែក្រោយពីខ្ញុំលាបនោះហើយឥឡូវខ្ញុំវាយអាគីមីតាមធម្មតាណាប៉ុន្តែផលិតផលហ្នឹងអត់ចាញ់អាគីមីផងខ្ញុំហ្មងនេះ
ก็บอกเดี๋ยวแกจะพาไปดูยางพาราเมื่อผมทดลองเมื่อประมาณเดือนกว่าที่แล้วนะฮะแกบอกว่าผลผลิตเดี๋ยวแกไปพาไปดูยางพาราอยู่ตรงนี้คราวนี้ แก ตอบรับมาว่าไม่แพ้เคมีนะครับไม่แพ้เคมีที่แกใช้มาบอกเวียดนามมาหรือยังไงเคมีนะ
អូអានោះផងចិន
เคมีของจีนนะฮะแกที่ใช้มาก่อนที่เราจะมาถึงนะฮะแต่ก็บอกว่าผลผลิตไม่แตกต่างไม่แตกต่างหมายความว่าคือได้ผลผลิตแต่เราเป็นอินทรีย์ใช่ไหมฮะเป็นธรรมชาติ
វាអាផលិតផលផងយើងថាហ្នឹងវាចេញដែរប៉ុន្តែឧបមាថាយើងអត់លាបថ្នាំវាបានតែ0.50ក្រាមដល់ពេលយើងលាបថ្នាំយើងបាន0.70ប៉ុន្តែវាពេលវេលាហ្នឹងវាយូរវា
แต่การใช้นี่มันนานเพราะว่าถ้าเราไม่ทา The Best Nano ไปเนี่ยมันได้ 0.5 แต่ทา The Best Nano หน้ายางไปเนี่ยมันได้ 0.7 นะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลา
វាយូរវា វែង
ครับต้องใช้เวลา นานหน่อย
បើយើងប្រើអាផលិតផលចិនហ្នឹងវា វានៅ50ដូចគ្នាដែរយើងអត់លាបយើងវានៅ50ក្រាមអញ្ចឹងដល់ពេលយើងលាបទៅវាឡើងដល់100ក្រាមប៉ុន្តែពេលវាខ្លីវាបានតែ3ពលា ឯង
ถ้าใช้ของจีนเนี่ย ประสบการณ์ที่ผ่านมาแกทดลองใช้ของจีนถ้าทานะถ้าไม่ได้ทาก็ได้0.5 ทาที่ผ่านมานะแต่เวลาทาไปอีกก็ได้100นะ100กรัมนะ100 กรัมแล้วคราวนี้มันได้ระยะเวลาสั้นในการให้ผลผลิต100 กรัมเนี่ย
វាឡើងវាអាផលិតផលរបស់គេនឹងវាឡើងខ្ពស់ហើយវាធ្លាក់មកវិញភ្លាម
หลังจากขึ้นผลผลิตสูงแล้วก็ลดลงทันทีนะครับ
លាក់ ហើយអា ផងយើងនឹងវាទៅបន្តិចបន្តិច បន្តិចបន្តិច
ของเราค่อยๆขยับไปนะครับ The Best Nano ค่อยๆขยับไป
អានឹងអា ផលិតផល ហ្នឹង យើងប្រើហើយទាល់តែយើងចេះតាមដានហើយបានយើង មក ផ្សព្វផ្សាយ
ใช้แล้วเราต้องรู้หลักการติดตาม นะติดตามเรื่อยๆ
បានយើងនេះហើយយើងប៉ុណ្ណឹងទៅយើងទៅមើលអាម៉េចផងយើង ដែលយើង
เดี๋ยวเราไปดูพริกไทยต่อที่เราได้ทดลองใช้มา2 ครั้งแล้ว
នេះ គុណភាព ផងវានឹងវា យើង
คุณภาพเป็นอย่างไร
ទទួលស្គាល់
ก็ยอมรับแล้วว่าคุณภาพเนี่ยแตกต่างแล้ว
ថាវា ឡើង